เรื่องเล่าที่หายไป ตำนานความรักพระนางสร้อยดอกหมากแห่งวัดพนัญเชิง แม่สร้อยดอกหมากเป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกทิ้งไว้ในกองหมาก และมีพระเจ้ากรุงจีนได้ทรงผ่านมาเห็น และนำไปเลี้ยงกลายเป็นบุตรบุญธรรม และได้ให้นามว่านางสร้อยดอกหมาก โดยเมื่อโตเป็นสาวจึงให้โหราทำนายถึงเนื้อคู่ โดยโหราได้บอกกล่าวว่าเนื้อคู่นั้นจะเป็นกษัตริย์ในกรุงไทย และเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาก พระเจ้ากรุงจีนเมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก ด้านกรุงไทยหลังจากผู้ครองเมืองว่างลงก็ได้มีการเสี่ยงทายจากเรือสุพรรณหงส์จนเรือมาหยุดต่อหน้าเด็กหนุ่มเลี้ยงวัว ในเวลาต่อมามีพระนามใหม่ว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งโดยพระนามนี้ได้เมื่อครั้นเสด็จไปยังหัวแหลมวัดปากคลอง เพื่อจะขอนมัสการพระพุทธปฏิมากรนั่นเอง เมื่อถึงเวลาน้ำลดพระเจ้าสายน้ำผึ้งก็เริ่มออกเดินทางกับทหารสนิทเพียงไม่กี่คน จนมาถึงเมืองกรุงจีน เมื่อพระเจ้ากรุงจีนทราบเรื่องจึงได้เชิญพระเจ้าสายน้ำผึ้งเข้าเฝ้า แต่ให้ไปประทับรอที่อ่าวนาค หลังจากนั้นจึงสั่งให้ทหารไปสอดแนม เพื่อดูให้แน่ชัดว่าจะใช่องค์เดียวกันกับที่โหราเคยได้กล่าวไว้หรือไม่ เมื่อเวลาผ่านไปก็ได้รู้แน่ชัดว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งคือองค์กษัตริย์ที่โหราได้ทำนายไว้ เนื่องจากเป็นเนื้อเรื่องค่อนข้างยาว ทางเรากลัวคุณผู้ฟังจะเบื่อ เลยทำการแบ่งออกมาเป็น 2 EP โดยตอนจบสามารถรับฟังได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ